กล่าวสวัสดีครับผมวันนี้พวกผมนะครับวันนี้ผมก็ เบื่อไม่ได้ทำก็มาตีฮอนดีกว่า
Let's get it on.
เริ่มเล่นฮอนได้ไม่นานแล้วครับ ก็ดูอะไรกว่าจะเป็นยังไง
Cthulhu. Grinex.
ไม่มาต้องทำถึงครับ 1,500
Minus. Taro.
เพิ่งเริ่มเล่นเอง ยังไงก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับว่าผมเล่นไปได้ถูกยังไง ครับ เริ่มเลยดีกว่า
Emerald Warden.
ดูซิว่า ผมต้องไปยืนเลนไหนเนี่ยแต่ผมอยากจะกลางเลย ดูซิจะได้กลางหรือเปล่า
In Soul's name I burn.
ต้องลองดูก่อน ถ้า
Ashes to ashes.
ไม่รู้อะไรไปยืนกลางอ่ะ <laughs> ขอกลางเขาอ่ะ
Blaze a trail.
สีแล้วขอเออ ชิบ ชิบชิบชิบ
Let's get to it. The fire guides me.
ผิดถูกไงสามารถคอมเมนต์ได้นะครับ
Blaze a trail. Obliged. The fire guides me. Ashes to ashes. Obliged.
อ๋อขอรีเมคทำไม เนี่ย
Ashes to ashes.
แต่ฮีโร่มันน่ากลัวจังเลย แครี่ตั้งหลายตัว ไม่เป็นไรเว้ยเราต้องวัดใจ
Obliged.
แพ้ก็แพ้ดิ แต่สงสัยแพ้อยู่แล้ว
No smoke without fire.
เราต้องสืบแล้วก็ เล่นขำๆ
Let's get to it. Blaze a trail.
วิ
Obliged. The fire guides me.
ต้องการจะ เจอตัวอะไรเนาะ วางคลิปก่อน
Ashes to ashes.
อ๋อในโต เป็นในโตยัง
Let's get to it. Blaze a trail. Obliged. Blaze a trail.
โอ้ยเจ็บโอ้ มาโดนอะไรจังเลยอ่ะ
Let the flames fly. With fury and fire.
โอ้วัดคลิปไม่ได้เลย
Taste soul's might. The fire guides me.
เลือดได้เยอะอยู่
Let's get to it.
แต่ว่าผมรายคลิปไม่ได้เลย อ๋อ มัน เถื่อนจังเลย โอ้โหยิงแรงไง
Taste soul's might.
ผมไม่ค่อยชอบยิงแรง
Ashes to ashes. No smoke without fire. Consuming.
เอ้ย
Let's turn up the heat. Blaze a trail.
ได้ไหมได้ไหมได้ไหม โอ้ไม่ได้เศร้า ถ้าได้นี่หล่อเลยล่ะ แต่คงไม่ได้หล่อละ
Let's turn up the heat.
มานาหมดไปแล้ว โอ้ย
The fire guides me.
ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น
Let's get to it.
ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว
โดนคืนใช่เลย
Packing heat. The fire guides me.
เป็นไร เอาใหม่ <laughs> เพิ่งเริ่มเล่นกันนี้ แหละครับ
Let's get to it.
ไม่ได้เก่งอะไรมากมายเหมือนคนอื่นเขา
Consuming. Ashes to ashes.
ต่อไป
Let's get to it.
ไม่มีอะไรครับก็ ต่อไปนี่แหละ
Let's turn up the heat. Blaze a trail. With fury and fire.
ไป
No smoke without fire.
ออกขวดดีกว่า
Ashes to ashes. Let the flames fly.
กลางหายครับผม
Let's get to it. Consuming.
กลางหายนะครับ แต่ว่ากลางจะมาแล้ว
Blaze a trail. No smoke without fire. Taste soul's might.
โอ้ยผมไม่ยุ่งดีกว่า ศึกมันแรงจริงๆกินไหนดีมั้ง นี่ดีกว่าเนาะ
Ashes.
มันจะแรงกว่าเยอะเลย
With fury and fire.
The fire guides me.
อุ้ย
Obliged.
เจ็บ เราต้องขึ้นไปเอารูนก่อน
No smoke without fire.
ดูซิรูนอะไรดีด้วย
Ashes to ashes.
เนี่ย
Blaze a trail. Let's get to it.
เอาไหมครับ อุ้ย ทันไหมเนี่ย
Fire guides. Let's get to it.
ก็จะไม่ทันซะแล้ว
Let's turn up the heat. Ashes to ashes.
เดี๋ยวเอารองเท้าดีกว่า รองเท้ามาแล้ว
Obliged.
อันติก็มีแล้วด้วย
With fury and fire. Taste soul's might. Let the flames fly.
โอ้ย
Fire guides.
สวยมากเลยเดี๋ยวขอขายนี่ทิ้งกันดีกว่า
Blaze a trail.
Regeneration.
ดีมาแล้วนะ
Let's get to it.
ไปล่างดีกว่า
The fire guides me.
ดูกลางก่อนดี เดี๋ยวขอดูกลางก่อนดีกว่าเนาะ
Consuming. Obliged.
เจ็บเจ็บเจ็บ
Taste soul's might. The fire guides me.
ศัตรูหายไป
With fury and fire.
อ้อ เจ็บมาก
Let's turn up the heat. Blaze a trail. The fire guides me.
อุ้ยรูนล่างด้วย
Obliged. No smoke without fire.
เศร้า จะมีคิวได้ไหมเนี่ย ไม่เอาดีกว่า
Ashes to ashes. Let's get to it.
ลองนะครับมันไปล่างนะได้รูนด้วย
No smoke without fire.
โอเค
The fire guides me. Obliged.
บวกได้ไหมครับ
The fire guides me. Consuming.
อุ้ยตาย
Taste soul's might.
Double tap. One of your structures is under attack.
Obliged.
The fire guides me. Blaze a trail.
โอเค
Let's get to it.
ข้างล่าง หนักจังเลย ไปช่วยทันไหมเนี่ ย
Ashes to ashes.
ช่วยหน่อยสิ
Let's I see you.
The Legion has destroyed a Hellborn tower.
ฮ่าฮ่าเด็กๆไปน้อง
เอาได้ไหมว่า
Blaze a trail.
เสี่ยงเลย
One of your structures is under attack.
Ashes to ashes.
เดี๋ยวลอง
Obliged. Burn out.
เฮ้ย ได้คิวได้คิว
Let's get to it.
มั่วไปยังได้คิวเลย
No smoke without fire. Blaze a trail. No smoke without fire.
น่าจะ เสียรูนแล้วล่ะ ได้รูนปลอมด้วย
Obliged.
น่าจะได้รูนจริงนะผมว่า
Let's get to it.
โอ้ใช่ด้วย รูนอะไรวะเนี่ย โอ้รูนเฮด
Obliged.
ระวังนะครับมันได้เฮด
Ashes to ashes.
ระวัง
The fire guides me. Let's get to it.
ศัตรูหายไป
The fire guides me. Obliged. The fire guides me.
ผมมี แค่ตันนะ
Blaze a trail. Let's get to it.
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลน บน
Sue me. Ashes to ashes.
เอากลางแทนไหมครับ นี่โอ้ยได้เฮดด้วย
Obliged. Let's turn up the heat.
ไม่โดน
Let's get to it. Ashes to ashes. Let the flames fly.
โอ้ย
Let's turn up the heat.
One of your structures is under attack.
กลางหน้าแตกแล้วล่ะ
Blaze a trail. The fire guides me.
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
Blaze a trail.
น่าจะได้วิ่งแล้วฝั่งเราเดี๋ยวผม ขอลองซื้อวิ่งก่อนแล้วกันเนาะ
No smoke without fire.
ดูว่าจะทำอะไรได้หรือเปล่าวิ่งมาเนี่ย
Ashes to ashes.
ต้องลองดูอีกทีนึง
Let's get to it.
Double damage.
สนับสนุนหรอ อุ้ยยังไม่พอวาร์ปด้วย
The fire guides me.
เศร้าอุ้ย
Blaze a trail.
ระวัง
Ashes to ashes. No smoke without fire.
มีตันให้ผมไหมครับ
Obliged.
เยอะจังเลย
Massacre!
Let's get to it.
มีอันติไหม ผม ไปกดทีนึงก่อน
Ashes.
ตันพอตันได้ป่ะ
Blaze a trail.
ศัตรูหายไป
Let's get to it. Ashes to ashes. No smoke without fire. Ashes to ashes. Blaze a trail.
โอ้ยเฟล
Ashes to ashes. Obliged. The fire guides me. Obliged. Let's get to it. Ashes to ashes.
มันไปล่างนะระวังนะ
No smoke without fire.
Invisibility.
Blaze a trail. Let the flames fly. Obliged. No smoke without fire. Ashes to ashes. Blaze a trail. No smoke without fire.
เดี๋ยวดูก่อน
Let's get to it.
แทน ได้ไหมครับเนี่ย
Let's get to it.
มีแทนได้ไหมคอมโบ
No smoke without fire.
แล้วก็ได้อยู่รวมกัน
Blaze a trail. Let's get to it.
Onslaught.
The fire guides me. Ashes to ashes. The fire guides me. Ashes to ashes.
นี้ได้รีมานานละนะ
Obliged.
โอ้
No smoke without fire.
มานานนะครับผมรีมานานนะ
The fire guides me.
skill เคลียร์ creep ไปก็ได้เดี๋ยวผมได้รีมานาให้
The fire guides me. Blaze a trail. No smoke without fire. Let's get to it. No smoke without fire. The fire guides me. I see you. Ashes to ashes.
ลาดป้อม เลยก็ได้
No smoke without fire.
มันจะมีนายอะดิเฮียตีไปเลย
ลาดป้อมเลยครับลาดป้อม เลย
Ashes to ashes.
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
Let's turn up the heat. The fire guides
One of your structures is under attack.
มา นาไหม
Obliged. Blaze a trail. No smoke.
ยื้อหน่อยนะครับไปช่วยแล้ว
Let's get to it. No smoke without fire. Obliged.
นี่ก่อนมารีมานาก่อนไหม ผมมีมานานะ
With fury and fire.
ขอบคุณครับ
Let's get to it. Obliged. No smoke without fire.
Illusion.
Watch and learn. The fire guides me. Ignite my interest.
Let's get to it. No smoke without fire.
มานาไหมครับ
Obliged. Blaze a trail. Obliged.
เซิร์ฟ
Let's get to it.
ใจเย็น
No smoke without fire. Let's turn up the heat. Let's get to it. Let the flames fly.
ตันไหมครับ
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
Haste
มานาครับ
Obliged.
ตามมาไหมครับว่าน่าอยู่ในป่ามั้ง
No smoke without fire.
One of your structures is under attack.
Let the flames fly.
ถอยก่อนก็ได้มั้ง
The fire guides me.
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
Let the flames fly. Let's get to it. Let the flames fly.
Champion of Newerth.
หนีวิ่งยาวเลยก็ได้
Obliged. Burn out.
Double tap.
Blaze a trail. Without fire. Ashes to ashes.
เฮ้ย เก็บนะ
Let's get to it.
Double damage.
Obliged. The fire guides me. Blaze a trail. Let's get to it. The fire guides me.
Haste.
มานาไม่พอ400เลยเหรอ
Blaze a trail.
มีตันไหมครับ
No smoke without fire.
วิ่งยาวดีกว่า ตายแล้วล่ะ ทิ้งเลย
ตันได้
ต้องทิ้งผมแล้ว
โอเค
Too easy.
เซ็งเลยตายเฉยเลย
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
อะไรดีเนาะ
In Soul's name I burn.
ฟ้าดีกว่า
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
น่าจะดีสุดแล้วนะ ไป
No smoke without fire.
โอเคครับ
Obliged. Ashes to ashes. No smoke without fire. Let's get to it. Blaze a trail.
เฮ้ย
Ashes
โอเค
ashes.
เอาป้อมเลยไหมไม่น่าอยู่แล้วล่ะ
Do me.
มา
Fire guides me. Blaze a trail. No smoke without fire. The fire guides me.
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
No smoke without fire.
คาฟ้าเราจะได้ละ
Obliged.
ไหนเนาะคาฟ้า
Let's get to it. The fire guides me. No smoke without fire. Let's get to it.
มาอย่างเนาะ
Blaze a trail.
อ๋อครับ
Let's get to it. Blaze a trail. The fire guides me. Let's get to it. Obliged.
No smoke without fire. Let's get to it.
อุ้ยล่างโดน
Ashes?
ทางเดียวเลยไม่ได้นะ
เอาบนเลยก็ได้มั้งครับ เดี๋ยวจะยังไงดี
The fire guides me. No smoke without fire.
เราออล่างไหมหรือยังไง
Obliged. Let's get to it.
สามมีมานานแล้ว
Ashes to ashes.
ไปไหนเนี่ย
มานารีได้นะ
Let's get to it. Obliged. No smoke without fire. Blaze a trail. Obliged. With fury and fire. Ashes, ashes.
ไป
Obliged. Taste soul's might.
จะตอดให้รัวๆเลย
Fire guides. Let's get to it. Sue me. Blaze a trail. Obliged. Taste soul's might.
Legion double tap.
Blaze a trail. Sue me.
อุ้ย โอ้โหตายเลย
Victory!
อ้าวชนะเฉยเลย
A Hellborn barracks has been destroyed.
โอเคครับ เดี๋ยวยังไงก็ขอตัวไปก่อนก็ถือว่าประเดิมดีครับเกม 1,500 เห็นสักที1,500 1,500 16 ทียังไงก็ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบางทีอาจสงสัยว่าเฮ้ย 1,500 ก็ผมเพิ่งเล่นนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ